เฮ้ย ผักมีแต่หนอนไม่ซื้อหรอก
ไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรา
ลุงครับ
ครับ
รับผักปลอดสารพิษไหมครับ
ไม่หรอกเพราะเรามาจากสวนคุณลงแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับ ป้าครับ ผักปลอดสารพิษไหมครับ
ผักปลอดสารพิษเหรอ ไหนไหนขอดูหน่อย
นี่จ้ะป้า เก็บมาจากสวนสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ปลูกแบบออร์แกนิกด้วย ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
โอ้ยผักมีแต่รูลูกค้าไม่ซื้อหรอก
จ้าป้า ไม่เป็นไรจ้ะ พี่จ๊ะ คุณณรงค์เขาเป็นใครเหรอจ๊ะ
แกเป็นคนสวนน่ะ ปลูกผักขายเหมือนเรานี่แหละ
อ๋อ ถึงว่าแหละ ไปถามขายผักมาสามสี่ร้าน ก็ได้ยินแต่ชื่อนี้
เออนะ มันต้องมีสักร้านแหละ ที่รับซื้อผักเราอะ ขายไม่ได้เลยวันนี้
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ พรุ่งนี้เริ่มใหม่
ลงทุนไปตั้งเยอะ ขาดทุนหมดแล้วเนี่ย
เอ่อ เราลองหาวิธีอื่นดูไหมจ๊ะ
วิธีไหนอะพร
อืม ลองเอามาขายหน้าบ้านดูไหมจ๊ะพี่
หน้าบ้าน
ใช่จ้ะ หน้าบ้าน เราจะได้ไม่ต้องวิ่งส่งของตามร้านให้เหนื่อยไงจ๊ะ อีกอย่างเราจะได้ไม่โดนพ่อค้าคนกลางกดราคาด้วยไง
เออเออเออดีเนาะ
งั้นเริ่มพรุ่งนี้เลยไหมจ๊ะ
ดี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 
โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันน่ะจะรีบตื่นแต่เช้ามาเตรียมของ
โอเคเลย
ผักกำเท่าไหร่จ้า
ยี่สิบบาทครับผม
เฮ้ย ผักมีแต่หนอนไม่ซื้อหรอก
ไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรา แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีจ๊ะพี่ ตอนนี้เงินทุนเราก็ใกล้จะหมดแล้ว อุตส่าห์ลาออกจากงาน เพื่อที่จะมาทำสวนผัก แต่ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้อ่ะ
เออนะ เดี๋ยวพี่มีวิธีของพี่ละกัน
จ้ะ ฉันเชื่อใจพี่นะ พี่ผักเราเนี่ยนับวันยิ่งสวยขึ้นเนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าพี่ใส่ใจอะยังไงก็ผ่าน
หืม ฉันเนี่ยไว้ใจคนไม่ผิดจริงๆ
เออ ถ้าเคลียร์บิลเสร็จน่ะ เราออกไปหาอะไรกินกันเนาะ
จ้ะ
โอเคค่ะ
โห นี่มันเสียแสงชัดๆเนี่ย
เสียอะไรกันพี่ พี่ก็พูดไป
โอ้โห เองก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ขายผักแป๊บเดียว ออกรถใหม่ได้แล้วเนี่ย
รถใหม่อะไรกันพี่ รถผมก็ซื้อมือสอง
อืม เออ ว่าแต่แกมีเทคนิคอะไรวะ ที่ขายผักแล้วรวยได้ขนาดนี้พอจะบอกได้ไหมวะ
มันเป็นความลับอะพี่
อืม แล้วแกเป็นอะไรเนี่ย เห็นเกาแขนเกาขามานานแล้วเนี่ย ไม่สบายตรงไหนบ้างเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกพี่ แค่ยุงกัดเฉยๆอะ
อ่าเออเดี๋ยวไปตลาดก่อน ว่ากัน
ฮัลโหลพี่
เออว่าไง แม่เป็นไงบ้าง
ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลแหละ เออว่าจะให้แม่ไปพักฟื้นที่บ้านพี่สักสองสามวันน่ะได้ไหม
ได้สิ บ้านพี่เพิ่งต่อเติมด้วยมาเลยมาเลย
ใครโทรมาเหรอจ๊ะพี่
น้องสาวอ่ะ พร เดี๋ยวแม่จะมาพักฟื้นที่บ้านเรานะ พรุ่งนี้ พรเตรียมที่นอนหมอนมุ้งทำกับข้าวไว้ให้แม่ด้วย เออพร ถ้าจะไปเก็บผักมาทำกับข้าวอ่ะให้เก็บแปลงซ้ายก่อนนะ เพราะว่าแปลงขวาพี่เตรียมจะเก็บมาขายแล้ว
ได้จ้ะพี่ เดี๋ยวฉันจัดการให้นะจ๊ะ
ขอบคุณจ้ะ
โห บ้านปรับปรุงใหม่ น่าอยู่มากเลยพี่ บรรยากาศก็ดี
อืมอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน เออ แล้วนี่แกจะอยู่ที่นี่นานไหมเนี่ย
อืม ก็สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แหละ ฉันลางานได้แค่นี้อ่ะ
อ๋อ จริงๆอ่ะแกอยู่นานกว่านี้ก็ได้นะเว้ย
ฉันก็มีงานไหมล่ะ
เออรู้หยอกหยอก
งั้นก็ฝากด้วยนะพี่ แม่จะได้พักผ่อน
ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงก็แม่เรา เออเดี๋ยวไปละ จะไปงานศพลูกน้องสักหน่อยอ่ะ
เอ้าไงงั้นอ่ะ พี่เขาเป็นอะไรตายอ่ะ
เห็นหมอบอกว่า หัวใจวายเฉียบพลันอ่ะ
โอ้ย น่าสงสารจัง งั้นพี่ก็รีบไปเถอะ
อืม ฝากทางนี้ด้วยแล้วกัน
จ้า
ไหมคะแม่วันนี้เหนื่อยไหมคะ
อืมนิดหน่อยลูก
เป็นไงบ้างแม่ สดชื่นขึ้นไหม
อืม ก็ดีขึ้นเยอะเลยลูก ดีกว่าอยู่ที่นู่น ฝุ่นก็เยอะ รถก็เยอะ
เห็นไหม เออแม่ ผมอยากให้แม่ ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่นี่เลยอะ
แม่ก็อยากมา แต่ก็อดเป็นห่วงน้องมันไม่ได้
เป็นห่วงตัวเองก่อนแม่ ยังไงอะน้องมันก็ดูแลตัวเองได้แอนน่ะมันเก่งจะตาย
เหรอ เอางั้นเหรอ อืม ก็ได้
จริงๆอ่ะ ผมก็คุยกับน้องไว้บ้างแล้วล่ะ น้องก็ไม่ติดอะไรนะ มันเห็นด้วยด้วยซ้ำ อยู่ในเมืองอ่ะ ทั้งเชื้อโรคเอ่ยฝุ่นเอ่ย แอนมันก็เป็นห่วงแม่ งั้นเดี๋ยวผมบอกน้องเองนะครับ แม่เดี๋ยวผมไปซื้อของแป๊บหนึ่งนะครับ
อืมก็ได้เดี๋ยวแม่จะเดินเข้าไปดู พรกับแอนมันในครัวสักหน่อยลูก
ได้ครับ
อืม หอมจัง
แม่มาก็ดีแล้วจ้ะแม่ลองชิมดูหน่อยสิจ๊ะว่าโอเคไหม ถ้าขาดเหลือยังไงเนี่ยแม่ปรุงเพิ่มได้เลยนะจ๊ะ
อืม
พอพี่แสงกลับมาเราจะได้กินพร้อมกันค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูกับน้องยกกับข้าวไปรอข้างนอกนะจ๊ะแม่แม่เสร็จแล้วแม่ก็ตามมานะจ๊ะ
ได้จ้ะลูกเดี๋ยวแม่ตามไปนะ
ค่ะ
ฮัลโหลแอน แม่อยู่โรงพยาบาลเหรอ แม่เป็นไงบ้างอะ
ไม่ทันแล้วพี่ แม่ไปสบายแล้ว หมอบอกว่าแม่ได้รับสารพิษมากเกินไป วันนั้นหนูได้ยินนะที่พี่คุยกับคนงาน
โอ้ ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่
เออใส่ใส่ไปเถอะ ถ้าไม่ใส่แม่งก็ไม่มีใครซื้อ